คนเนี่ยเวลาที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเองเนี่ยคิดกันง่ายนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่ทำได้ยากบางทีในทุกๆปีเราก็คิดกันเช่นนี้เสมอแต่พอ วันเวลามันผ่านไปไม่นานนะครับเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมคือพูดง่ายๆว่ายอมจำนนกับนิสัยเก่านิสัยเดิมนะครับซึ่ง มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยพบกับความเดือดร้อนหลายอย่าง เช่นบางคนก็อาจจะเป็นคนใจร้อนนะครับบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าความเคยชินอันนี้นะครับไม่ว่าตัวเราเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ถ้าเรามองตัวเราเนี่ยตัวเราเป็นยังไงก็ตามแต่ มันเป็นสิ่งที่เป็นผลพวงของการสะสมมานะครับ ไม่ได้เพิ่งมาเกิดวันนี้นะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนอุปนิสัยเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ ทำได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยนะครับทำได้แต่ต้องอาศัยระยะเวลา เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงผ่านการทำสิ่งใหญ่ๆฟังดีๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงผ่านการทำสิ่งใหญ่ๆแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงผ่านการทำสิ่ง เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรา นะครับมนุษย์เราเนี่ยชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเวลาที่เราจะตั้งปณิธานอะไรก็แล้วแต่ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าอยากจะเริ่มต้นปีใหม่ อันเนี้ยคือเราตั้งด้วยความเข้าใจนึกออกไหมครับ บางทีเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเช่นผมยกตัวอย่างว่าเราเข้าใจว่าความโกรธไม่ดี อันนี้คือเราเข้าใจนะครับเข้าใจว่าความโกรธไม่ดี แต่การที่เราจะไม่โกรธนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ไปในทิศทางที่ตรงกัน เช่นบางครั้งเราอาจจะอยากไปพูดจาปรับความเข้าใจกับคนสักคนหนึ่งอันนี้คือเราตั้งใจ นะครับเราตั้งใจไปปรับความเข้าใจกับเขาแต่พอเวลาที่ไปพูดคุยกับเขา แล้วเขามีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาแบบ ที่มันไม่ได้เป็นไปในสิ่งที่เราคิดนะครับมันก็เกิดความโกรธผุดขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับไอ้สองอันเนี้ยนะครับสองอันเนี้ยสิ่งที่มันเป็นความเข้าใจของเราเนี่ยมันจะมีพลังน้อย นะครับแต่สิ่งที่มันเป็น ความรู้สึกเนี่ยนะครับมันจะมีพลังมากการใช้ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุม และสร้างมันขึ้นมาเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราจงใจอันที่สองเนี่ยคือเรื่องที่มันผุดขึ้นมาเรียกว่าการปรุงแต่ง การปรุงแต่งเราไม่ได้จงใจนะครับแต่มันผุดขึ้นมา อันที่สามก็คือการไหลไปตามสิ่งที่มันปรุงแต่งนะครับไหลไปคิดบางคนก็เรียกว่าไหลไปคิดนะครับก็คือคิดเพลินไปตามสิ่งที่มันปรุงแต่ง ทีเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะควบคุมได้สองตัวฟังดีๆนะครับ ตัวที่หนึ่งเราควบคุมได้ตัวที่สองเราควบคุมไม่ได้มันผุดขึ้นมาเองส่วนตัวที่สามเนี่ย เราก็ เป็นคนที่ควบคุมเหมือนกันคือเราควบคุม ให้คิดไปตามเรื่องที่ผุดถ้าเราจัดการตัวที่สองกับตัวที่สามได้ครับยังไงชีวิตเราจะดีแน่นอนตัวที่สองเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราสั่งสมมาในแต่ละวัน ความคิดปรุงแต่งที่ผุดขึ้นมานั้นเราควบคุมไม่ได้นะครับแต่เราทำให้มันลดลงได้ นะครับและ นอกจากทำให้ลดลงได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถทำให้มันมีพูดง่ายคือค่าเฉลี่ย แทนที่มันจะผุดขึ้นมาเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยสามารถทำให้มันความคิดที่ผุดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีได้ ดีมากกว่าไม่ดีพูดง่ายๆแต่ถ้ามันดี 100% นี่ทำไม่ได้นะครับดี 100% ทำไม่ได้ ไม่ดี 100% ก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางที่ดีเท่าไหร่ มันจะปรุงมาแต่เรื่องที่มันไม่ดีแล้วมันทำให้เราคิดต่อจากเรื่องที่มันปรุงมาไม่ดีเนี่ยมันจึงนำไปสู่การกระทำและคำพูดที่ไม่ดี มันก็ส่งผลให้ชีวิตเสียหาย การลดจำนวนการปรุงแต่งของความคิดที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยครับเราจะลดได้ต่อเมื่อเรามีพลังสมาธิมากขึ้น เช่นถ้าคุณสามารถที่จะจดจ่อ การงานได้เป็นระยะเวลานาน โดยที่ไม่ค่อยมีความคิดอื่นเข้าแทรก อันเนี้ยจิตแบบนี้คือจิตที่มีพลังสมาธิสูง หรือเราเป็นคนที่สามารถที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นานๆแล้วก็ไม่มีความคิดแทรกหรือจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะได้คำว่าปัจจุบันขณะนั้นหมายถึง ตัวเราอยู่ไหนใจเราอยู่นั่นอันนี้คือความหมายปัจจุบันขณะนะครับปัจจุบันขณะหมายถึงตัวเราอะอยู่ที่ไหนใจเราอยู่ที่นั่นถ้าคุณสามารถกลับมาอยู่กับ สิ่งที่คุณทำได้ นี่คือระดับสมาธิก็จะเพิ่มขึ้นนึกออกไหมครับระดับสมาธิมันก็จะเพิ่มขึ้นมันเป็นการทำสมาธิไกลๆพูดง่ายๆคือณขณะนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นตัวกรรมฐานของเราอะกรรมฐานเนี่ยแปลว่าที่ตั้งของการงานนะครับ คือถ้าเราจดจ่ออยู่กับอะไรได้ สิ่งนั้นก็คือกรรมฐานของเรา ถ้าผมอ่านหนังสืออยู่นะครับการอ่านหนังสือก็คือ กรรมฐานของผม อันนี้คือวิธีหนึ่งซึ่งทำได้ในการใช้ชีวิตประจำวันเลย คือต่อไปเนี้ยทุกท่านเวลาที่ทุกท่านใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับให้ทุกท่านกำหนดสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วเอาใจเรามาผูกไว้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นะครับเช่นถ้าท่านทำบัญชีอยู่ท่านอย่าไปคิดเรื่องอื่นเวลาที่มันมีคลื่นแทรกเข้ามามีความคิดอื่นผุดขึ้นมานะครับอย่าไหลไปตามมัน ให้ดึงกลับมากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าถ้าทำบัญชีอยู่ก็ให้อยู่กับการทำบัญชีถ้าเราไปดูนะครับถ้าเราไปดูหลักธรรมที่พระพุทธองค์ท่านให้ไว้เนี่ย ท่านจะให้หลักธรรมไว้หลักๆก็คือศีลถูกไหมครับศีลสมาธิวิปัสสนาเราลองมาพิจารณาดูดีๆว่าทำไมท่านถึงให้ศีลมาก่อน ศีลเนี่ยนะครับว่าด้วยการควบคุม กายและวาจา ฟังดีๆนะครับศีลเนี่ยว่าด้วยการควบคุมกายและวาจา ไม่มีข้อใดเลยที่มันควบคุมทางใจ พูดง่ายๆคือไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามแต่ มันจะมีความคิดปรุงแต่งอะไรก็ตามแต่นะครับ คุณจะต้องควบคุมกายวาจาให้ได้เป็นพื้นฐาน เช่นเราจะโกรธเขาก็จริงไม่ได้ห้ามโกรธเพราะโกรธนี่บางทีมันจัดการยากเพราะอนุสัยนะครับความคิดปรุงแต่งมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่รู้จะทำยังไงไม่ให้โกรธเพราะเราสร้างมาอย่างนั้น นะครับ เบื้องต้นเราต้องควบคุมกายวาจาเราให้ได้ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้นะครับการพัฒนาก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นผมอยากจะโยงเข้าเรื่องนะครับผมบอกทุกท่านว่าเนี่ยทุกท่านน่าจะมีสมุดบันทึกสักหนึ่งเล่ม เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตารางในชีวิตเราขึ้นมานะครับสร้างตารางในชีวิตเราขึ้นมาเช่น นะครับถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องใส่เข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเราว่าเราจะออกกำลังกายในเวลาไหน เคยมีน้องคนหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเป็นคนที่ขี้เกียจมีความขี้เกียจในการอ่านหนังสือทบทวนการเรียนนะครับเขาก็ถามผมว่าเอ๊ะทำอย่างไร ความรู้สึกขี้เกียจเนี่ยมันจึงไม่ผุดขึ้นมามันจึงไม่เกิดความขี้เกียจในจิตใจของเราได้นะครับทำอย่างไรมันจึงไม่เกิดเขาจะได้ไปอ่านหนังสือผมก็เลยนั่งคุยกับเขาผมบอกว่าเนี่ย เขาอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะถ้าคิดอย่างนั้นมันกลับกัน ถ้าอนุสัยเราเนี่ยนะครับมันบ่มเพาะ ความรู้สึกที่เราผัดวันประกันพรุ่งหรือความขี้เกียจเนี่ยมันนานนะครับ มันจะไม่ให้มันผุดขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ เหมือนผมเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่โทสะจริต จะมาไม่ให้โมโหนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราสะสมตัวเองมาเป็นอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องสร้างตารางอะไรบางอย่างขึ้นมาหรือสร้างกฎเกณฑ์แบบแผนขึ้นมาอย่างชัดเจน ที่เราจะสามารถที่จะรักษาวินัยของเราได้ ผมก็เลยแนะนำน้องคนนั้นว่าให้กำหนดเวลาที่เขาจะอ่านหนังสือทบทวนการเรียนมาให้ชัดเจนและเมื่อถึงเวลานะครับเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ว่ามันเป็นเวลาที่อ่านหนังสือของเราเนี่ยก็ให้ไปอ่านตามที่เราเขียนขึ้นมาตามโปรแกรมที่เราจัดวางไว้แม้ว่ามันมีความขี้เกียจผุดขึ้นมาก็ตามแต่ ฟังดีๆนะครับตอนนี้มี2เรื่องและสำคัญสำคัญที่คุณต้องไปทำ อันแรกคือฝึกไม่ไหลไปตามความเคยชิน นะครับฝึกไม่ไหลไปตามการปรุงแต่งของจิต ฝึกกลับมาอยู่ที่การงานตรงหน้ามาอยู่ที่โหมดการใช้ความคิดคำถามก็คือต้องฝึกตอนไหนคำตอบก็คือต้องฝึกตลอดเวลาที่คุณรู้สึกตัว ฟังดีๆนะครับอนุสัยมันเข้ามาทุกทิศทุกทางเข้ามาตลอดเวลาพูดง่ายๆว่ามันเข้ามาตลอด เราฝึกได้ตลอดฝึกอะไรฝึกไม่ไหลไปตามความคิดปรุงแต่งตารางที่ผมให้นะครับตารางที่ผมแนะนำให้ทุกท่านทำนี่คือฝึกในเรื่องของศีล อุปมาอุปไมยเหมือนฝึกศีล ตารางเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณเขียนว่าช่วงเวลานี้ต้องทำสมาธิช่วงเวลานี้ต้องออกกำลังกายช่วงเวลานี้ต้องหาความรู้เพิ่มช่วงเวลานี้คืออยู่กับครอบครัว บางทีเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงว่าบางทีเราไม่ได้อยากทำตามตารางที่เราเขียนกำหนดขึ้นมาเอง ฟังดีๆนะครับหลายๆครั้งเราไม่อยากทำตามตารางที่เราเขียนกำหนดขึ้นมาเองแต่ถ้าเราไม่ทำเราจะทำตามใจเราแล้วเรากลับไปเป็นแบบเดิมตารางเนี่ยมันเปรียบได้กับศีล ที่พระพุทธองค์ให้ไว้ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าศีลเนี่ยไม่ได้ควบคุมจิตใจเราเลยควบคุมแค่กายและวาจาเปรียบเหมือนกับตารางชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ได้ถามว่าเราอยากทำหรือไม่อยากทำ มันแค่กิจกรรมที่เราต้องไปทำพูดง่ายๆคือเราอยากไม่อยากเราต้องไปทำตามตาราง ถ้าเราไม่มีศีลฟังดีๆนะครับถ้าเราไม่มีศีลสมาธิปัญญามันเกิดได้ยากอนุสัยที่ดีมันเกิดได้ยากถ้าเราไม่มีศีลนะครับถ้าเราไม่มีตารางในชีวิตประจำวันการเปลี่ยนแปลงก็เกิดได้ยากเช่นกัน